สวัสดีค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้จะเป็นการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ในภาคเรียนที่ 1 นะคะ คณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ถ้าเรามีความตั้งใจจริงแล้ว มันจะไม่ยากเลยนะคะหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ที่เราจะได้เรียนกันก็คือเรื่องของเลขยกกำลัง นะคะ เราจะแบ่งเป็นส่วนๆทีละหัวข้อ หัวข้อแรกก็คือเราจะพูดถึงเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม เรียนพร้อมที่จะตั้งใจเรียนต่อไป แล้วนักเรียนก็จะพบว่าคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อ สามารถเรียนรู้อย่างสนุกสนานได้ ความหมายของเลขยกกำลังได้มีการนิยามก็คือข้อตกลงว่า ถ้า a เป็นจำนวนจริงและ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n เขียนแทนด้วย a แล้วก็ n ลอยเยื้องอยู่ด้านบน ความหมายของ a กำลัง n จึงหมายความว่า a คูณ a คูณ a a คูณกันทั้งหมด n ตัว โดย a กำลัง n คือเลขยกกำลัง และเราเรียก a ว่า ฐาน และเรียก n ว่าเลขชี้กำลัง อันนี้เป็นข้อตกลงเบื้องต้น ต่อไปมีข้อตกลงว่าถ้า a กำลังศูนย์จะให้มีค่าเท่ากับ 1 โดยฐาน a นั้นจะต้องไม่เท่ากับ 0 นะคะ และถ้า a ยกกำลังลบ n ก็จะสามารถเปลี่ยนให้เลขชี้กำลังที่เป็นลบ n นั้นกลายเป็นเศษ1ส่วน a กำลัง n นักเรียนจะเห็นว่าเลขชี้กำลังมันก็จะไม่ติดลบ โดยการยก เลขยกกำลังลงมาเป็นตัวส่วนด้านล่าง ทั้ง a กำลังศูนย์และ a กำลังลบ n นั้น เราจะไม่ให้ฐานคือ a เท่ากับ 0 นะคะ เพราะนั้นข้อที่เราจะต้องจดจำไว้เบื้องต้นก็คือเราจะไม่พูดถึงฐานของเลขยกกำลังที่เป็น 0 ในลำดับต่อไปเราจะพูดถึงทฤษฎีบทของเลขยกกำลัง ทฤษฎีบทบอกว่าถ้า AB เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์และ mn เป็นจำนวนเต็ม ทฤษฎีบทข้อที่ 1 a กำลัง m คูณ a กำลัง n มันก็หมายถึงนักเรียนมีเลขยกกำลังสองตัว โดยฐานของเลขยกกำลังเป็นยังไงกันคะ เท่ากัน เมื่อใดก็ตามเรานำเลขยกกำลังมาคูณกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือให้นำเลขชี้กำลังมาบวกกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า a กำลัง m คูณ a กำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n อันนี้เป็นทฤษฎีบทข้อที่ 1 ต่อไปเป็นทฤษฎีบทข้อที่ 2 a กำลัง m ใส่วงเล็บอ่านว่าทั้งหมดยกกำลัง n ความหมายมันก็คือเลขยกกำลังแล้วยกกำลังซ้อนเข้าไปอีก ให้นำเลขชี้กำลังคือ m กับ n นั้นมาคูณกัน เพราะนั้นทฤษฎีบทข้อที่ 2 a กำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n จึงเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n ต่อไปทฤษฎีข้อที่ 3 ab ทั้งหมดยกกำลัง n นักเรียนจะเห็นว่า a กับ b เป็นคนละตัวกันนะคะ มันยกกำลัง n นั่นหมายความว่าอะไรคะ a ก็ยกกำลัง n b ก็ยกกำลัง n นั่นเอง จึงทำให้ ab ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a กำลัง n b กำลัง n การเขียนติดกันอย่างนี้หมายถึงมันทำอะไรกันอยู่คะ คูณกัน ต่อไปข้อที่ 4 a ส่วน b หรือ a หาร b ทั้งหมดยกกำลัง n การใส่วงเล็บมีความจำเป็นมากนะคะ ในข้อ 3 และข้อ 4 คล้ายกัน เพียงแต่ข้อ 3 ฐาน AB มันคูณกัน ข้อ 4 a มันทำไมคะ หารด้วย b เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลัง n จึงต้องแจกให้ทั้ง a และให้ทั้ง b จึงพบว่า a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n จึงเท่ากับ a กำลัง n หารหรือส่วนด้วย b กำลัง n และข้อ 5 a ยกกำลัง m หารด้วย a ยกกำลัง n นักเรียนจะเห็นว่าข้อ 5 นั้นเป็นเลขยกกำลังที่มีฐานทำไมกันคะ เหมือนกันนำมาหารกัน เราก็จะนำเลขชี้กำลังคือ m กับ n มาทำการลบกัน ก็เลยได้ว่า a กำลัง m หาร a กำลัง n จะเท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n หลังจากที่เรา เรียนนิยามคือข้อตกลงของเลขยกกำลัง รู้จักความหมายของมันและเราได้เรียนรู้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับเลขยกกำลังมา ต่อไปเราจะมาพบกับแบบฝึกทักษะ วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่เกี่ยวกับทักษะ เพราะฉะนั้นตัวอย่างที่มองเห็นง่ายๆว่าทำไมเราถึงต้องฝึกทักษะ ก็เหมือนกับการที่เราเรียนว่ายน้ำนะคะ ถ้านักเรียนยืนมองเฉยๆ นักเรียนไม่มีทางว่ายน้ำเป็นนะคะ เขาจะบอกว่าให้ยกแขนซ้ายแขนขวาทำยังไง นักเรียนก็ว่ายน้ำไม่เป็น นักเรียนต้องลงไปในสระน้ำ แล้วนักเรียนก็ลองหัดว่ายดู คณิตศาสตร์ก็เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ที่เราจะฝึกทักษะ นักเรียนมีหรือยังคะ สมุดกระดาษนะคะ ดินสอปากกายางลบ แล้วก็หัวสมองนะคะ นักเรียนต้องคิดตามไปด้วย แล้วนักเรียนก็จะพบว่าคณิตศาสตร์นี่เราสามารถเรียนอย่างสนุกสนาน เพราะนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติเองนะคะ ต่อไปเราคงพร้อมนะคะสำหรับแบบฝึกทักษะข้อที่ 1 อ่านโจทย์ก่อนนะคะ จงทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และเลขยกกำลังทุกจำนวนของเลขชี้มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก ข้อ 1.1 โจทย์บอกว่า 3กำลัง4คูณ27คูณ3กำลังลบ2โจทย์สั่งให้ทำเลขยกกำลังให้มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม เพราะนั้นนักเรียนจะเห็นว่า3ตัวนี้ตัวไหนที่มันแปลกประหลาดคะ ตัวไหนคะ 27 เพราะฉะนั้น 27 มันเป็นจำนวนที่ไม่ได้มาในรูปของใครคะ เลขยกกำลัง เพราะนั้น หลักการหรือทฤษฎีของเลขยกกำลังที่เราได้พบก็คือ เมื่อเลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกัน เราจะนำเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ บวกกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาแรกของเราคือใครคะ 27 มันไม่ใช่เลข ยกกำลัง นักเรียนก็แก้ปัญหาโดยใช้ความรู้ม.1 จำได้ไหมคะ เราจะแยกตัวประกอบ 27 การแยกตัวประกอบคืออะไรคะ คือการเขียนให้อยู่ในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะ ติ๊กตอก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 เราจะแยกตัวประกอบ 27 ได้ว่า 9 คูณ 3แต่เราบอกว่า9คูณ3มันก็ไม่ใช่การแยกตัวประกอบ เพราะมันไม่ใช่ผลคูณของจำนวนเฉพาะเพราะนั้นเราสามารถที่จะเปลี่ยนใครคะเราสามารถที่จะเปลี่ยน9ได้อีกก็จะเป็น3คูณ3แล้วก็คูณ3เพราะนั้นเราจะเห็นว่า27เป็น3คูณ3คูณ3เราจะเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังได้ว่า3กำลัง3เพราะฉะนั้นปัญหาของเราที่เป็น27ก็จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะเปลี่ยน27ทันทีส่วน3กำลัง4มันเป็นเลขยกกำลังอยู่แล้ว เปลี่ยน27 3กำลังลบ2ก็เป็นเลขยกกำลังอยู่แล้ว กฎข้อที่1บอกว่ายังไงคะเลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันให้นำเอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันคะบวกกันโดยฐานในที่นี้ก็คือฐานอะไรนั่นเองคะฐาน3นักเรียนก็จะได้เท่ากับ3ยกกำลัง4บวก3แล้วก็บวกด้วยลบ2เห็นไหมคะความรู้เดิมรักเก่าลืมไม่ได้4บวก3บวกลบ2มันจะมีค่าเท่าไหร่นักเรียนก็ใช้ความรู้เรื่องการบวกลบจำนวนเต็ม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอีกแล้วคำตอบก็คือ3ยกกำลัง5ต่อไปเป็นข้อ 1.2 เราก็จะทำการหาผลลัพธ์โดยคำตอบของเราจะต้องพยายามทำให้อยู่ให้เลขยกกำลัง ทุกจำนวนมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกเหมือนเดิมนะคะ เพราะนั้น 1.2 บอกว่า2ยกกำลังลบ5คูณ3ยกกำลังลบ2ทั้งหมดหารด้วย3ยกกำลังลบ5คูณ2กำลัง0เพราะนั้นข้อนี้มาในรูปเศษส่วน เพราะนั้นเราก็อาจจะย้อนกลับไปดูว่าอ๋อเมื่อใดก็ตามเลขยกกำลังฐานเหมือนกันหารกันนำเลขชี้กำลังมาลบกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าในโจทย์ข้อนี้มีทั้งฐานเป็น2และฐานเป็น3แต่มันมีตัวที่น่าสนใจอยู่อีกอันหนึ่งว่าเราเคยรู้ว่า a กำลัง0จะเท่ากับ1เมื่อ a ไม่เท่ากับ0เพราะนั้นในที่นี้2ยกกำลัง0จึงมีค่าเป็น1นั่นเองเพราะนั้นนักเรียนจะเห็นว่าฐาน2ยกกำลัง5ซึ่งมันหารด้วย2ยกกำลัง0ก็คือมันหารด้วย จำนวนจริงที่เอา 1 ไปหาร a หารด้วย 1 มันก็จะได้ a เพราะนั้น 2กำลัง0ตัวนี้มันถูกเปลี่ยนเป็น 1 แล้ว นักเรียนก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับฐาน 2 แต่ 3 ยกกำลังลบ 2 หารด้วย 3 ยกกำลังลบ 5 ตามทฤษฎีเลขยกกำลังฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกัน เพราะฉะนั้น 2 ยกกำลังลบ 5 ตัวหารของมันเป็น 1 นักเรียนก็ไม่ได้ต้องทำอะไรกับมัน คูณฐาน 3 ยกกำลังลบ 2 หารด้วยเลขยกกำลังฐาน 3 เหมือนกัน ก็นำเลขชี้คือลบ 2 กับลบ 5 มาทำอะไรกันคะ ลบกัน อย่างที่บอกนักเรียนก็ต้องใช้ความรู้ของการบวกลบจำนวนเต็มจำนวนเต็มลบ 2 ลบด้วยลบ 5 การลบคือการบวกด้วยจำนวนตรงข้าม เพราะฉะนั้นหลายคนก็มักท่องว่าลบเจอลบเป็นบวก เพราะนั้นลบ 2 บวก 5 ลบ 2 เหมือนกับเรามีหนี้อยู่ 2 แต่เรามีเงินอยู่ 5 เพราะนั้นเราก็ต้องหักใช้หนี้เราก็ยังมีเงินเหลืออยู่ 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 3 ยกกำลังลบ 2 ลบด้วยลบ 5 จึงกลายเป็น 3 กำลัง 3 ส่วน 2 ยกกำลังลบ 5 เราไม่ได้ทำอะไร แต่นักเรียนจะตอบคำตอบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้ ฐาน 2 กับฐาน 3 ทำอะไรกันไม่ได้ก็จริง แต่เราพบว่าโจทย์สั่งให้เลขชี้กำลังต้องเป็นจำนวนเต็มบวก เพราะนั้น 2 ยกกำลังลบ 5 เราก็จะต้องย้อนมาว่า เอ๊ะ เราจะทำเลขชี้กำลัง ให้มันเป็นบวกได้ยังไง เราก็มีนิยามบอกว่าอย่างไรคะ a ยกกำลังลบ n เท่ากับเศษ 1 ส่วน a กำลัง n เพราะฉะนั้นนักเรียนก็เปลี่ยน 2 ยกกำลังลบ 5 ให้มันเป็น 2 กำลัง 5 ด้วยการนำเลขยกกำลังทั้งหมดลงมาอยู่ด้านล่าง คำตอบข้อนี้จึงเป็น 3 กำลัง 3 หารด้วย 2 กำลัง 5